สวัสดีครับ ผมยอดจากช่อง InTrendMall นะครับ ในวันนี้เราก็จะมารีวิวสินค้ากันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นสินค้าจาก Peak Design Mobile นะครับ ซึ่งก็คือ Peak Design Creator Kit ตัวนี้นะครับ เมาส์สำหรับติดมือถือของเราเนี่ยเข้ากับขาตั้งกล้อง ไม้เซลฟี่ ไม้ GoPro หรือว่า Capture จากแบรนด์ Peak Design นะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราสามารถถ่ายภาพหรือว่าถ่ายวิดีโอได้ในทุกที่ทุกสถานการณ์ ทุกกิจกรรมนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแล้วก็วิธีการใช้งาน Creator Kit ตัวนี้กันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูกันก่อนนะครับว่าเมาส์ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานกับมือถือแบบไหนกันได้บ้างนะครับ Creator Kit ตัวนี้นะครับก็จะถูกออกแบบมาให้ติดตั้งกับมือถือด้วยระบบที่เรียกว่า Slim Link นะครับซึ่งก็จะเป็นการล็อก 2 ชั้นด้วยระบบที่เรียกว่า Hard Lock หรือการล็อกแบบเชิงกลไกนะครับแล้วก็จะเป็นการล็อกอย่างรวดเร็วด้วย Soft Lock หรือการล็อกด้วยระบบแม่เหล็กนะครับซึ่งระบบ Slim Link นะครับก็จะมีอยู่ใน Peak Design Everyday Case นะครับแล้วก็เคสที่มีการติดตั้ง Peak Design Universal Adapter นะครับซึ่งก็สามารถใช้งานกับมือถือที่มีการใส่เคสหรือว่าใส่อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับซึ่งประโยชน์ของ Slim Link นะครับก็ทำให้เราสามารถติดตั้งตัว Creator Kit นะครับเข้ากับเคสนะครับนี่แบบนี้เลย ก็จะเห็นว่าจะเป็นการล็อกที่ทั้งรวดเร็วแล้วก็แน่นหนานะครับส่วนเวลาแกะออกก็ง่ายนะครับนี่แค่กดปลดล็อกแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงออกได้เลย ทีนี้เราก็จะมาดูส่วนประกอบของ Creator Kit นะครับที่อยู่ในแพ็กเกจซึ่งก็จะมีทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกันนะครับตัวแรกนะครับก็จะเป็นส่วนที่เป็นเมาส์นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นส่วนที่จะไปติดกับเคส Everyday Case นะครับหรือว่าตัว Universal Adapter นะครับซึ่งก็จะเป็นส่วนหนึ่งของระบบ Slim Link นะครับส่วนต่อมาก็จะเป็น plate นะครับซึ่งก็จะต่อกับเมาส์นะครับจากนั้นเราก็จะเอาส่วนนี้เนี่ยไปติดตั้งกับ Peak Design Capture นะครับหรือว่า Peak Design Tripod นะครับหรือว่าจะเอาไปติดกับขาตั้งกล้องที่มีหัวแบบอาคาไทก็ได้นะครับซึ่งเพจก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแต่ถ้าใครอยากจะเอา Creator Kit นะครับไปติดกับหัวไม้เซลฟี่นะครับหรือว่าขาตั้งกล้องที่มีหัวเป็นสกรูลักษณะแบบนี้นะครับเขาก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับที่จะมีรูสกรูแบบนี้ไว้สำหรับเปลี่ยนด้วยนะครับซึ่งก็จะเป็นสกรูไซส์มาตรฐานนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นน็อตตัวนี้นะครับซึ่งก็จะเอาไว้สำหรับล็อกเมาส์กับตัว plate นะครับหรือว่าอะแดปเตอร์นะครับแบบนี้นะครับเราก็จะขันเข้าไปแบบนี้นะครับถ้าเราขันตัวน็อตให้ล็อกนะครับนี่มันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเรานำ Creator Kit นะครับไปใช้งานร่วมกับขาตั้งกล้องแบบเอก้านะครับหรือว่าเป็นขาตั้งกล้องของ Peak Design เนี่ยเราก็สามารถนำ plate ไปล็อกกับขาตั้งกล้องแล้วก็นำมือถือมาติดตั้งได้เลยนะครับหรือถ้าใครนะครับมีไม้ GoPro นะครับเราสามารถนำเมาส์เนี่ยไปติดตั้งกับหัวของไม้ GoPro แล้วก็นำมือถือมาติดใช้งานได้เลยนะครับหรือถ้าใครนะครับที่มี Peak Design Capture นะครับเราก็สามารถเอา Creator Kit เนี่ยมาติดกับ Capture นะครับแล้วก็ใช้งานได้ทันทีเลยนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Peak Design Creator Kit นะครับซึ่งก็น่าจะถูกใจ Content Creator นะครับหรือว่าคนที่กำลังหาตัวช่วยในการไลฟ์สดนะครับหรือว่าถ่ายวิดีโอไม่ว่าจะเป็นนอกหรือในสถานที่นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าสามารถตอบโจทย์ทุกกิจกรรม แล้วก็ทุกรูปแบบการใช้งานจริงๆนะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมของสินค้าเนี่ยสามารถกดลงไปดูที่ลิงก์ด้านล่างได้นะครับส่วนใครที่ชื่นชอบการรีวิวของเรานะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ได้นะครับแล้วก็จะรีวิวสินค้าที่น่าสนใจกันเรื่อยๆนะครับในคลิปหน้าเนี่ยเราจะรีวิวสินค้าอะไรกันก็สามารถติดตามชมกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ